ปีนี้ผลผลิตเป็นไงนะพี่
ใกล้ๆ4 ตันครับ
ใกล้ๆ4 ตัน
ครับ
อันนี้ขานะคะ อันนี้เผือก เนี่ยเผือก ดู ใหญ่กว่าข้อเท้าแบบว่าประมาณ2 เท่าอ่ะ ดูอันนี้ข้อเท้าแบบนี้ แต่อันนี้ต้องกางแบบสุดมือเลย โอ้โห สุดยอด ถ้าปลูกด้วยจุลินทรีย์นะคะ เวลาเรามาอยู่ตรงใกล้พื้นดินอากาศมันจะเย็น เพราะว่าจุลินทรีย์จะเพิ่มออกซิเจนในดินนะคะ มันก็จะทำให้แบบเย็น ตอนนี้นั่งอยู่ใต้เผือกนะคะ นี่ เห็นไหม นั่งอยู่ใต้ต้นเผือกแล้วไม่มีแดดเลย ใบใหญ่มาก ดู แล้วเรื่องพวกแมลงเป็นไงบ้างคะพี่
ก็ลดน้อยลงครับ ลดน้อยลงไปแล้วอีกอย่างหนึ่งคือป้องกันพวกเชื้อราตากบตาเสืออะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ เพราะอะไรพี่ เพราะใบมันแข็งแรงขึ้นเหรอ
ใช่ใบมันแข็งแรงขึ้น ต้านทานโรคได้ดี
อ๋อ ต้นทุนเรา 50,000 เราขายได้ 120,000 ถึงไหมพี่
ครับประมาณ120,000กว่านิดนึง
120,000 กว่างั้นแสดงว่าเราได้กำไรทั้งหมด 70,000 เรากำลังจะไปไล่เผือกกันค่ะ เผือกหอม ทางพี่ใหม่นะคะ เขาบอกว่าใหญ่เท่าหัว CEO เลย เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่ามันใหญ่จริงไหม
CEO ลุยสวน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ CEO ลุยสวนถึงพื้นที่เข้าถึงใจกับนายลูกเกษตรกรตัวจริงนะคะ วันนี้เรามากันที่จังหวัดราชบุรีค่ะ ต้องบอกว่าดินแดนแห่งนี้มีหลาย ๆ พืชพันธุ์ให้เรามาทำรายการนะคะ แล้ววันนี้ก็เช่นเคยค่ะ เรามาในส่วนของเผือกหอมนะคะ ซึ่งเราก็ยังไม่เคยมาเก็บผลลัพธ์เหมือนกันนะคะ ก็วันนี้ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกนะคะ แล้วเขาบอกว่าเผือกเนี่ยทำยากมาก ยากแบบไหนทำได้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูว่าเจ้าของไร่เขาจะมาแบ่งปันและแชร์กับเรายังไงนะคะ เดี๋ยวไปเจอกับพี่เจ้าของไร่กันดีกว่าค่ะไป เจอพี่ก้องแล้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่ก้องโอ้โห
สวัสดีครับ
โอ้โห อันนี้ก็คือ
เชิญ
ไร่เผือกหอมใช่ไหมคะ
ครับ
พี่ก้องบอกว่าพี่ก้องทำเป็นครั้งแรกเนาะ
ครับ
ใช่ ก็วันนี้จะมาสอบถามนิดนึงว่าพี่ก้องใช้อะไรบ้างแล้วเป็นยังไง ผลลัพธ์เป็นยังไงคะพี่ตอนพอดีเรามาไม่ทันตอนเขาเก็บเนาะ
อ๋อครับ
ตอนต้นงามๆ มีคนทักว่าสวยไหมพี่
ช่วยในระดับหนึ่งครับแต่ไม่ถึงกับ พรีเมียม <laughs> เพราะมือใหม่
ไม่ถึงกับพรีเมียม มือใหม่
ครับ
ก่อนหน้านี้พี่ก้องปลูกอะไรคะ
ก็ปลูกพวกข้าวโพดพืชทั่วไปครับหมุนเวียนครับ
อ๋อหมุนเวียนแต่นี่เผือกครั้งแรกแต่เขาบอกเผือกปลูกยากมากนะพี่ก้องเป็นไงหินไหมคะมีเน่าบ้างไหมมีหัวเน่าบ้างไหม
ครับ <laughs> ก็ยาก ก็มีครับน้อยครับ
มีน้อยแต่ก็ถือว่ามีใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
อ๋อโอเคแต่ว่าอันนี้พี่ก้องได้หัวเชื้อมาก่อนเขาเรียกว่าหัวพันธุ์
ใช่หัวพันธุ์
งั้นเดี๋ยวให้พี่ก้องเล่าให้ฟังดีกว่าค่ะว่าจริงๆแล้วพี่ก้องใช้อะไรบ้างใช้ในส่วนของ
อืม
ultrasoil เราแบบไหน
ครับ
ก่อนมาใช้พี่ก้องได้ใช้กับพืชอื่นบ้างไหมหรือว่ารู้จักเราตั้งแต่ทำเผือกเลย
เพิ่งจะรู้จักตอนก่อนทำเผือกแล้วก็มาเริ่มใช้ตอน ทำเผือกใช้กับเผือก
ใช้กับเผือก
เป็นอย่างแรกครับ
เป็นอย่างแรก
ครับ
พี่ก้องเล่าได้ไหมคะว่าเริ่มต้นใช้อะไรก่อน
ก็ใช้จอบทองก่อนครับ
ใช้จอบทองก่อน
<coughs> ครับฉีดปรับสภาพดิน
ฉีดปรับสภาพดินพี่
ทิ้งไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ไถแล้วก็ฉีดหรือว่ายังไงคะพี่
ใช่ใช่ปั่นปั่นเสร็จเรียบร้อยคือพร้อมปลูก เราก็ฉีดปรับสภาพดินก่อน
ทิ้งไว้อาทิตย์หนึ่ง
ทิ้งไว้อาทิตย์หนึ่ง
แล้วหลังจากนั้นล่ะจ๊ะ
พอพร้อมปลูกปั๊บเราก็เอาตัวจอบทองแช่ ใส่น้ำผสมน้ำแช่กับหัวพันธุ์
อ๋อแช่หัวพันนานแค่ไหนคะพี่
ใช่ แช่หนึ่งคืนครับ
แช่ไว้1 คืนเลย
ครับแล้วก็ทีนี้พอแช่หนึ่งคืนปุ๊บก็พร้อมปลูกปลูกปกติ
ปลูกปกติก็คือปักเลยเพราะเราไถไว้แล้ว
ใช่ครับปลูกได้เลยคือปลูกให้ปกติเรียบร้อยแล้วก็พอเริ่มแทงใบขึ้นมาแทงนอกขึ้นมาก็เริ่มใช้ตัวจอบทอง กับไฮโกร บวกกันผสมน้ำฉีด
ค่ะ
บำรุงต้น
บำรุงต้น
ทำให้ต้นพืชแข็งแรงรับปุ๋ยรับยาได้ดีใบเบยสวย แล้วก็ อย่างตัวจอบทองนี่ก็ไปปรับสภาพดินจากของที่ว่าพากมั่งอะไรมั่งที่ว่ามันเป็นสิ่งปฏิกูลเอามาเป็นปุ๋ย
ย่อยเลยไหมคะพี่
ย่อยย่อยเป็นปุ๋ยเข้ามาให้พืชได้ใช้ ไปอีกครับมันก็ถือว่าดีครับโอเค
ก็โอเค พี่บอกว่าพอแทงยอดเข้ามาคือใช้จอบทองกับไฮโกใช่ไหม
ครับ
บำรุงอันนี้พี่ลดปุ๋ยบ้างไหมถ้าเทียบกับถ้าเราต้องใช้เต็ม steam อันนี้ลดปุ๋ยลงบ้างไหมคะ
ลดครับลดปุ๋ย
แล้วเรื่องพวกแมลงเป็นไงบ้างคะพี่
ก็ลดน้อยลงครับ ลดน้อยลงไปแล้วอีกอย่างหนึ่งคือป้องกันพวกเชื้อราตากบตาเสืออะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อเพราะอะไรพี่เพราะใบมันแข็งแรงขึ้นเหรอ
ใช่ใบมันแข็งแรงขึ้น ต้านทานโรคได้ดี
อ๋อเพราะว่าอย่างที่ไนท์เคยเห็นส่วนใหญ่เผือกอะเขาบอกว่าเวลาฝนตกหรือเกิดลมเกิดอะไรเงี้ยมันจะมีเชื้อที่มาตามลมเนาะตะกบตาเสือ
ใช่ครับ
กินในส่วนของใบอันนี้คือมีน้อยหรือมีบ้างไหม
มีพบน้อยครับ
พบน้อย
ครับพอเราฉีดเข้าไปมันก็จะจางไปฉีดตัวนี้เข้าไปมันก็จะจางไปอีกมันก็จะหายไปใช่
อ๋อถือว่าประทับใจกับผลลัพธ์เนาะ
ครับ
อ๋อโอเคเลย
ก็โอเคอยู่ครับ
อันนี้ขานะคะ อันนี้เผือก เนี่ยเผือกดู ใหญ่กว่าข้อเท้าแบบว่าประมาณ2 เท่าอ่ะ ดูอันนี้ข้อเท้าแบบนี้ แต่อันนี้ต้องกางแบบสุดมือเลย โอ้โหสุดยอด ความใหญ่ นี่นะคะ ไร่เผือกหอมนะโอ้โหที่เขาบอกว่า ต้นหัวใหญ่เท่าหัวเนี่ยมันใหญ่จริงๆนี่เท่าขาเลยนะคะอาจจะมองจากกล้องแล้วมันดู ไม่ใหญ่แต่ว่าจริงๆแล้วมันใหญ่นะคะ นี่ เอาไงดี นี่ iPhone นี่ iPhone นี่15 Pro Max เห็นไหมคะเห็นความใหญ่ไหมดู โอ้โหแล้วเขาบอกว่าถ้าปลูกด้วยจุลินทรีย์นะคะเวลาเรามาอยู่ตรงใกล้พื้นดินอากาศมันจะเย็นเพราะว่าจุลินทรีย์จะเพิ่มออกซิเจนในดินนะคะมันก็จะทำให้แบบเย็นตอนนี้นั่งอยู่ใต้เผือกนะคะ นี่ เห็นไหม นั่งอยู่ใต้ต้นเผือกแล้วไม่มีแดดเลยใบใหญ่มาก ดู อันนี้พื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่นะพี่
2 ไร่ครับ
2 ไร่โอ้โหถือว่าโอเคมากๆเนาะแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะปลูกเปลี่ยนปลูกเป็นอะไรคะ
ก็อาจจะเป็นข้าวโพดครับข้าวโพดหวาน
ปลูกเป็นข้าวโพดโอ้นี่ถือว่าใช้พืชหมุนเวียนจริงๆเนาะเพราะหลังจากนี้พอพี่เก็บเกี่ยวอย่างนี้เสร็จปุ๊บมันเหลือต้นอย่างเงี้ยพี่ก้องจะทำไงคะปล่อยเป็นปุ๋ยเลยเหรอ
ก็ปล่อยแห้งถ้าเกิดเราอยากจะให้มันย่อยได้ดีเราก็อาจจะนำจอบทองตัวนี้มาผสมน้ำฉีด ให้มันย่อยสลายไปเป็นปุ๋ยรอพืชที่เราจะปลูกครั้งต่อไปได้ครับ
โอ้ดีเลยค่ะพี่ถ้าพี่จะปล่อยเป็นปุ๋ยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีในส่วนของไบโอมาให้อยากให้พี่ก้องลองหมักแล้วก็ลองใช้ฉีดย่อยสลายดู
ครับ ครับ อืม
ตัวนั้นจะโดยตรงในเรื่องของย่อยสลายแล้วก็ปรับดินปรับเนี้ยอันนี้ให้ย่อยเลยแต่พี่อาจจะต้องรอมันแห้งนิดนึงเนาะ
ครับ
ค่ะก็อันนี้เราก็เห็นแล้วเนาะวิธีการแล้วก็ในเรื่องของความประทับใจของพี่ก้องนะคะปลูกครั้งแรกยังประทับใจขนาดนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของผลลัพธ์กันค่ะเขาเอาขึ้นรถแล้วไปดูกันเลยค่ะป้าพี่ก้อง
ครับเชิญครับ
พี่ก้องค่ะอันนี้คือเราเก็บพร้อมส่งแล้วเนาะเมื่อกี้เราเก็บจนเสร็จแล้ว
ครับ ครับ ครับพร้อมส่งแล้วครับ
ปีนี้ผลผลิตเป็นไงนะพี่
ก็ค่อนข้างดีครับ
ตอนนี้ได้กี่กิโลพี่รู้หรือยัง
ใกล้ๆ4 ตันครับ
ใกล้ๆ4 ตัน
ครับ
ถ้าเท่าที่ดูนี่หัวใหญ่ไหมคะพี่ถ้าเทียบกับทั่วไป
ก็ถือว่าใช้ได้ครับพอใจในระดับหนึ่งของตัวเอง
พอใจในระดับหนึ่งเดี๋ยวนะ4
ครับ
ตันต้นทุนสักเท่าไหร่คะพี่
2 ไร่ตีกลมๆ50,000
2 ไร่ตีกลมๆ 50,000
ครับ
แต่ตอนนี้4 ตันเนี่ยเราขายได้ประมาณกี่บาทคะพี่
แสนกว่าบาทครับ
แสนกว่าบาทต้นทุนเรา 50,000 เราขายได้ 120,000ถึงไหมพี่
ครับประมาณ120,000กว่าๆนิดนึง
120,000กว่างั้นแสดงว่าเราได้กำไรทั้งหมด 70,000 ก็ได้กำไรจากต้นทุนประมาณ
ครับ
120%
ครับ
เนาะถ้ามองอย่างนี้ก็คือ 60% นั่นแหละพี่ได้ประมาณ 70,000 แล้วอันเนี้ยของเราอ่ะพี่ได้ใช้ต้นทุนในเรื่องอะไรบ้างคะอย่าง 50,000 เนี่ยค่ะ
ก็มีหลักๆเลยก็หัวพันธุ์
หัวพัน
ค่าไถค่าปั้นค่าปุ๋ยค่ายา
แล้วก็ ค่าแรงไม่ต้องพูดถึงเพราะทำกันเอง
ค่าแรงไม่ต้องพูดถึงคือพูดถึงหน่อยก็ได้ค่ะ
ครับ <laughs> ค่าแรงตัวเองใช่ไหม
อ่ะ ค่าแรงตัวเองก็มีค่าแรงตัวเองเนาะ
ครับ ครับ
แต่อันเนี้ยเป็นปลูกครั้งแรกดังนั้นเราก็เลยไม่ได้เปรียบเทียบว่าก่อนหน้านี้เป็นยังไงเนาะ อันนี้ก็คือเป็นผลลัพธ์นะคะที่แบบขึ้นรถแล้วทั้งหมดเนี่ยรถเนี้ย4 ตัน เจ๊เจ๊คะอันนี้หนูขอถามไอเนี้ยถือว่า2 ไร่4 ตันนี่ถือว่าเยอะไหมคะ
ใช้ได้
ใช้ได้อยู่ประมาณในสูงไหมเลเวลสูงไหมหรือว่าอยู่แค่กลางๆเกือบสูงโอ้โ
เกือบสูง
มันปลูกห่างไปนิดนึงผมปลูกห่างไปนิดนึง
ห
เขาเขาปลูกห่างและปลูกแถวเดียว
ตามละ มือใหม่ใช่
อ๋อปลูกห่างแล้วปลูกแถวเดียว
ใช่
ใช่ถ้าเขาปลูกสองแถวแล้วก็ปลูกถี่อ่ะเขาจะได้มากกว่านี้อีกเท่าหนึ่ง
โอเค ค่ะก็เราก็ได้ข้อมูลนะคะถือว่าครบถ้วนมากๆเลยแล้วก็วันนี้โชคดีมากนะคะที่เรามาได้เห็นผลลัพธ์ที่การันตีผลิตภัณฑ์ของเราแบบนี้นะคะพี่ก้องก็เป็นคนหนึ่งที่บอกว่าใช้ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะตั้งแต่เตรียมดินแล้วก็บำรุงใช่ไหมคะ
บำรุงแช่พันธุ์
แช่พันธุ์เลย
ผมเห็นผลว่ามันช่วย ทำให้พืชใบหน้าแข็งแรง
พืชใบหนาแข็งแรง
ครับดูดซับอาหารได้ดี
ค่ะ
ช่วยป้องกันเชื้อราด้วยตากบตาเสืออะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อถือว่าเชื้อรากวนน้อยใช่ไหมคะ
ครับก็ช่วยได้ระดับหนึ่งครับก็คือถือว่าดีครับถือว่าโอเค สำหรับมือใหม่นะ
สำหรับมือใหม่
ครับ ครับแต่ถึงก็
แล้วก็ถือว่าเมื่อกี้เราก็คุยกับทางคนรับซื้อเจ้าใหญ่นะคะของพี่เอ๋เนาะถือว่าเป็นเพจขายเขาเรียกว่ารับซื้อเผือกที่ดังถ้าพี่เอ๋โพสต์นี่คือทุกคนจะรู้ว่าพี่เอ๋เป็นเจ้าใหญ่ในการซื้อเผือกนะพี่เอ๋บอกว่าการปลูกเผือกครั้งแรกก็ถือว่าอยู่ในระดับบนนะคะแต่ว่าพี่เอ๋บอกว่าเราปลูกห่างไว้หน่อยเนาะรอบหน้าพี่ก้องจะปลูกถี่กว่านี้อันนี้ห่างแบบไหนคะพี่
โอเค ครับห่าง ครับ ห่างแบบมันเกิน30 เซน
เกิน30 เซนแล้วก็เว้นร่องด้วย
ก็ติด ครับ ครับเป็นร่องด้วยแล้วก็ปลูกแถวเดียวด้วยก็เลยห่างไปนิดนึง
โอ้แต่ก็ถือว่าผลผลิตอยู่ระดับแบบบนนะคะถ้าสมมติปลูกถี่กว่านี้แล้วก็ไม่เว้นร่องแล้วก็ปลูกตามมาตรฐานทั่วไปในเชื่อว่าอาจจะ2
ครับ
เท่าได้เลย
ครับ
เนาะโอเคงั้นวันนี้เราไม่รบกวนพี่ก้องแล้วค่ะเดี๋ยวตามธรรมเนียมค่ะเราก็มอบของที่ระลึกนะคะในส่วนของเซ็ต
ครับ
ultrasoil ของเรานะคะพี่ก้องนี่นะคะก็จะมีจับทองคำที่พี่ก้องใช้นะคะแล้วก็มีไฮโกไบโอแล้วก็มีเสื้อสวยๆหมวกสวยๆนะคะฝากให้พี่ก้องใช้นะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่ก้องมากๆนะคะที่มาแชร์มาแบ่งปันผลลัพธ์นะคะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์รายการ
ครับเช่นกัน
CEO ลุยสวนถึงพื้นที่เข้าถึงใจกับนายลูกเกษตรกรตัวจริงนะคะแล้วมาดูว่า EP ถัดไปเราจะไปที่ไหนวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะพี่ก้องขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ